ดังนั้นแผ่เมตตาเนี่ยหลักการคืออกุศลต้องไม่มี แค่โยมไม่มีอกุศลคือการปฏิบัติเบียดเบียน จิตโยมมีกำลังในการแผ่เมตตาแล้ว ดังนั้นการจะแผ่เมตตานั้นอันดับแรกต้องอยู่กับลม ไม่ให้ใจมีอกุศลก่อน จากนั้นจิตจะมีกำลัง พอมีจิตกำลังจิตมีกำลังแล้วเนี่ยพระองค์ให้ทำจิตประกอบด้วยเมตตา เหมือนเรานึกสงสารสัตว์ ตัวใดตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะ คล้ายๆกัน แล้วเราก็ให้อย่างไม่มีประมาณ ไม่ต้องจำกัดว่านี่ญาติฉันนี่ญาติคนโน้นคนนี้เราแผ่ทั่วโลกธาตุทั้งหมด ทิศทั้งสี่ก็คือทุกทิศทั้งหมดเลย ไปทิศทั้งสี่เบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง อย่างนี้ ตัวแผ่เมตตาเนี่ยได้อานิสงส์มากเยอะแล้วก็ถึงกับกับทุกสรรพสัตว์ แต่ตัวอุทิศตัวทานเนี่ย จะไม่ค่อยถึง จะมีกรอบจำกัด ดังนั้นแผ่เมตตาเนี่ย work สุด ดีกว่าเพื่อน แต่ดีกว่านั้นคือเห็นความไม่เที่ยง แผ่เมตตาเนี่ยพระองค์เปรียบเทียบใช้สูดดมของหอม แต่เห็นไม่เที่ยงเนี่ยใช้ลัดนิ้วมือปุ๊บนิดเดียว ถ้าโยมเห็นชั่วขณะจิตเดียวว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนรูปนามไม่มีอะไรเที่ยง นี่คือสุดยอดนี่คือการก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิ แค่มีความเชื่อตรงเนี้ย มีความเชื่อมีจิตน้อมไปเนี่ยพระองค์จะเรียกบุคคลนั้นว่าสัทธานุสาลี ผู้แล่นไปตามศรัทธา แค่เนี้ยโยมมีคุณสมบัติแค่เนี้ยโยมพ้นจากปุถุชนแล้วนะ และคนคนนี้จะไม่ตายก่อนได้โสตาปัตติผล ยังไงคนนี้ต้องได้โสตาปัตติผลก่อนตาย เห็นนะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ง่ายๆอย่างเงี้ยโยมเชื่อในความไม่เที่ยง เชื่อในการเกิดการดับสัจจะความจริงของโลกจบแล้วทุกอย่าง ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงทิฏฐิความเห็นของโยมแบบนี้ได้ เพราะมันคือความจริงที่โยมหยิบอะไรมาล่ะต้นไม้เกิดตายไหมเกิดตาย คนเกิดตายไหม สัตว์เกิดตายไหม สุขที่ทุกคนมีอยู่เกิดดับไหมเกิดดับ เราได้สุขวันนี้ก็เกิดดับไม่มีใครสุขแช่ทั้งวัน ไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันทุกข์ก็เกิดดับ ถ้าโยมปล่อยวางสุขได้โยมก็ปล่อยวางทุกข์ได้ แต่คนเนี่ยจะยึดสุขแต่ไม่อยากได้ทุกข์ แต่มันเป็นเวทนาอันเดียวกัน พอติดอันนี้มันก็ติดอันนี้พ่วงกันมาด้วยไง อืม แต่ถามว่าเวลาเราปล่อยสุขเรากลัวเราไม่ได้เสพสุขเหรอไม่เป็นไร เราเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงได้ไงพุทธเจ้าก็บอกแล้วเธอเพียบพร้อมด้วยโภคทรัพย์ทางโลกเนี่ยได้หมด แต่ไม่ติดมัน มันเป็นสิ่งที่ทำได้ไง มันไม่ใช่ว่าคนจะต้องมาบวชหมดจะต้องเป็นคนจนหมดไม่จำเป็น แต่โยมต้องมีสุตตะมีองค์ความรู้ว่าโยมจะต้องมีอะไรประกอบเช่นมีศรัทธาในพระเจ้า มีศีลห้า มีสุตตะคือฟังมากฟังบ่อย มีจาคะมีปัญญาจบแล้วห้าอย่าง โยมจะเป็นคนที่เอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้คู่กันเลย เวลาตายปรินิพพานหรือเป็นโสดาบันคุ้มแล้ว เพราะการที่โยมตายไปเนี่ยดินมหาปฐพีไง ทุกขติ เสี่ยงมาก และจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกทีพระเจ้าองค์หน้าเกิดโอ้โห ยาวเหยียดเลย ระหว่างนั้นไปรอไหนสามคติข้างล่างเสียส่วนใหญ่ ยังไงก็ต้องได้ได้พบท้าวสักกะยังไม่รอดเลยแล้วเราจะรอดไหมเนี่ยใช่ไหมอ่า เพราะนั้นแค่นี้เองโยมมีเชื่อในพระเจ้า ศีลห้า ศีลห้าไม่ครบก็ยังได้เลยพระเจ้ามีคุณธรรมอย่างอื่นมาทดแทนไงใช่ไหม อ่า สุตตะฟังมากจาคะ วางจิตถูกต้องทานจะเศร้าหมองทานจะปานีตมากหรือน้อยไม่สนใจ วางจิตถูกต้องจบแล้ว เห็นนะปัญญาแค่เนี้ย ห้าอย่างเหตุสมปรารถนาและการได้อริยบุคคล อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจ สบายๆ นั้นถ้าเรามีมีองค์ความรู้เนี่ยโยมใช้ชีวิตง่ายสบายไม่ซีเรียส แล้วก็อยู่กับชีวิตแบบมีความสุข เพราะเราก็อยู่กับโภคทรัพย์ของเราได้ ไม่ได้ขวางกั้น คนที่คิดว่าขวางกั้นคือเขาไม่มีองค์ความรู้ แค่นั้นเอง อ่าคิดว่าคงได้ความรู้กันพอสมควร นะ สุดท้ายนี้ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคต กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ